เรื่องการสิ้นพระชนม์ของคนในราชวงศ์นะครับก็มักจะเป็นหนึ่งในเรื่องราวที่คนทั่วโลกเนี่ยได้ให้ความสนใจ ยิ่งถ้าหากเรื่องนั้นเนี่ยมีกลิ่นคาวของการฆาตกรรมที่ตัวฆาตกรยังไม่ได้ถูกเปิดเผยออกมาอีกด้วยแล้วก็ มันจะทำให้เรื่องนั้นเนี่ยยิ่งดูน่าค้นหาเป็นพิเศษ มันก็จะมีคดีบางคดีนะครับที่เขาบอกว่าคนที่บงการนั้นเนี่ยจริง ๆ แล้วก็คือคนในราชวงศ์นั่นเองนั่นแหละ รายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary วันนี้ก็เลยจะนำเพื่อนๆมาฟังกันกับเรื่องราวการตายของเจ้าหญิงไดอาน่าหนึ่งในอุบัติเหตุโลกสลดที่หลายๆ คนเนี่ยไม่เชื่อว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญครับ เรื่องราวมันจะเป็นยังไงแล้วทำไมทุกวันนี้เนี่ยเขาถึงยังหาตัวฆาตกรไม่พบ เอาเป็นว่าเราก็มาฟังกันเลยครับ เพื่อจะให้เข้าใจปมปัญหาทั้งหมดแอดก็คงจะต้องเล่าเรื่องราวสั้นๆของเจ้าหญิงไดอาน่าให้ฟังกันก่อนนะฮะสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ เจ้าหญิงไดอาน่าเนี่ยเป็นเจ้าหญิงสุดสวยแห่งอังกฤษที่เธอเนี่ยมีฉายาว่ากุหลาบแห่งอังกฤษครับ แต่ทว่าชีวิตของเธอนี้เนี่ยกลับไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบดังฉายาของเธอนะครับ ชีวิตขององค์เจ้าหญิงเนี่ยนับว่าอาภัพพอควรเลยล่ะ คือถึงแม้ว่าท่านจะได้แต่งงานกับเจ้าชาย มีชุดแต่งงานที่สวยหรูแล้วก็มีพระโอรสถึง2พระองค์นะครับ แต่ชีวิตของท่านก็ไม่ได้เป็นแบบเจ้าหญิงดิสนีย์ คือตั้งแต่ช่วงแรก ๆที่แต่งงานเลยนะครับ เจ้าหญิงเนี่ยก็ระแคะระคายแล้วว่าฟ้าชายชาลส์สามีของพระนางเนี่ยไม่ได้ปันใจให้นาง100%ว่ากันว่าเพราะว่าฟ้าชายชาลส์นะครับท่านยังลืมคนรักเก่าไม่ลง ดังนั้นตลอดเวลาชีวิตสมรสของทั้งคู่นะครับมันก็จะระหองระแหงกันตลอด แต่ด้วยความเป็นเจ้าหญิงเนี่ยท่านก็ไม่สามารถเอาเรื่องในวังออกมาพูดต่อหน้าประชาชนได้ไงครับ เวลาออกมาข้างนอกนะครับพระองค์ก็จะต้องทำหน้าเป็นยิ้มราวกับว่าไม่ได้เกิดเรื่องอะไรขึ้นมาเลยจนกระทั่งพระนางเนี่ยเป็นโรคซึมเศร้าไป และในที่สุดนะครับพระนางก็เลยจะต้องตัดสินใจประชดพระสามีโดยการไปมีกิ๊กเสียเลย ซึ่งนั่นแหละครับก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นความแตกหักของเรื่องทั้งหมด ที่พระนางเนี่ยได้ผละออกมาจากราชวงศ์หลังจากนั้นก็ไปตีสนิทชิดเชื้อกับคู่รักผู้นั้นแทน ซึ่งเขาผู้นั้นนะครับก็เป็นเศรษฐีผู้ผลิตภาพยนตร์ชาวอียิปต์มีชื่อว่าไอมัดอัลเดนมฮัมมัดอับเดลอัลโมนิมอัลฟายิดหรืออีกชื่อหนึ่งว่าโดดี้ฟาเยตนะฮะซึ่งแอดจะขอเรียกสั้นๆว่าโดดี้ก็แล้วกันไม่งั้นเนี่ยแอดจะหมดลมหายใจตายเสียก่อน ซึ่งการที่สองคนนี้เขาคบกันนะครับมันก็เป็นข่าวใหญ่เลยล่ะ เพราะว่าตอนนั้นนะครับองค์หญิงเองเนี่ยก็จะเหมือนกับเป็นเซเลบริตี้อยู่แล้วได้ก็จะมีปาปารัสซี่เนี่ยตามไปตอมถ่ายรูปเป็นฝูงตั๊กแตนเลย ซึ่งว่ากันว่านี่ก็คือหนึ่งในปัจจัยในการเสียชีวิตของพระองค์นะครับ และแน่นอนว่าการที่ทั้งสองคนนี้เขาออกเดทกันเนี่ยมันก็จะต้องเป็นเรื่องที่ไม่พอใจอย่างมากต่อองค์แม่อลิซาเบธในบักกิงแฮมสถานนะครับ เอาจริง ๆ มันก็ยังมีอีกหลายเรื่องดราม่านะครับที่เจ้าหญิงเนี่ยเขาได้ไปกระตุกหนวดคนในวังเข้าจนทั้งทำให้เขาเนี่ยไม่พอใจกัน ซึ่งบางเรื่องนี้ก็แบบชีวิตจะรันทดอะไรสักขนาดนี้ แต่เดี๋ยวเรื่องราวพวกนี้เนี่ยแอดมาเล่าให้ฟังกันวันหลังกันแล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยเรามาเล่าเรื่องกับช่วงสุดท้ายของชีวิตของเจ้าหญิงกันก่อนแล้วกัน ภาพตัดกลับมาที่คืนวันก่อนเสียชีวิตของเจ้าหญิงครับ ว่ากันว่าในวันนั้นนะครับนายโดดี้คู่รักใหม่ของพระองค์เนี่ยก็มีแผนที่จะขอพระองค์แต่งงานด้วยใหม่ คือในตอนนั้นเนี่ยเจ้าหญิงได้หย่ากับฟ้าชายชาลส์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ในคืนนั้นนะครับโดดี้กับเจ้าหญิงเนี่ยก็ได้ไปรับประทานที่ร้านอาหารหรูแห่งหนึ่งที่ปารีสครับแต่แล้วในร้านอาหารเนี่ยก็เป็นไปได้ด้วยความไม่สุขดีครับเพราะว่าโดดี้เนี่ยรู้สึกว่ามีปาปารัสซี่มือดีแฝงตัวเข้ามาเป็นหนึ่งในลูกค้าของร้านอาหารนะทั้งสองนะครับก็เลยต้องตัดสินใจหอบอาหารเก็บกลับไปกินที่โรงแรมเป็นการส่วนตัวครับซึ่งก็ไปหลบเหล่าปาปารัสซี่จนกระทั่งเวลาประมาณเที่ยงคืนกว่าๆครับที่คาดว่าเหล่าปาปารัสซี่นี่น่าจะกลับไปหลับไปนอนอะไรกันหมดแล้วทั้งคู่ก็เลยตัดสินใจจะออกเดินทางไปยังอพาร์ตเมนต์ของนายโดดี้ครับแต่ทว่าผิดคาดเหล่าปาปารัสซี่นี่คือตามตื้อโหดกว่าที่คิดอีกพอก้าวออกไปจากโรงแรมเท่านั้นแหละครับมันก็พุ่งกรูมาตอมกันเหมือนตั๊กแตนที่ตอมฝูงข้าวกันเลย นั่นเองนะครับก็เลยต้องทำให้เจ้าหญิงแล้วก็โดดี้เนี่ยต้องทำการฝ่าวงล้อมออกไปโดยการช่วยเหลือของบอดี้การ์ดแล้วก็คนขับรถนะครับหลังจากนั้นเนี่ยพอขึ้นรถมาเสร็จก็เหยียบมิดสุดลิ่มทิ่มประตูเลยเพื่อทำการหลบหนีเนี่ยแหละก็เร่งสุดขีดครับจนกระทั่งมาถึงอุโมงค์แห่งหนึ่งและนั่นเองครับก็เป็นที่ที่อุบัติเหตุเนี่ยได้เกิดขึ้น คือรถของเจ้าหญิงที่นั่งไปวันนั้นนะครับเกิดอุบัติเหตุพุ่งอัดชนเสาชิมรสชาติของคอนกรีตเข้าไปซึ่งหลังจากที่ชนตู้มปุ๊บนะครับโดดี้คู่รักของพระองค์แล้วก็คนขับรถเนี่ยได้เสียชีวิตลงในทันทีขณะที่เจ้าหญิงแล้วก็บอดี้การ์ดอีกคนหนึ่งที่ได้นั่งมาด้วยนะครับก็ได้รับบาดเจ็บสาหัส เมื่อทีมกู้ภัยมาถึงเนี่ยเขาก็ไม่รอช้าครับรีบพาร่างของเจ้าหญิงเนี่ยไปส่งโรงพยาบาลเลยส่งเข้าห้องฉุกเฉินทันทีซึ่งว่ากันว่าตอนนั้นนะครับหัวใจของเจ้าหญิงเนี่ยก็ได้แบบหยุดเต้นละแต่ว่าทางแพทย์นะครับก็ไม่ได้ลดละความพยายามครับในการจะผ่าตัดกู้ชีพท่านคืนมาจนกระทั่งถึงเวลา 4:00 นในยามเช้านะครับก็เป็นช่วงเวลาที่ท่านได้จากไปแบบ Official จริงๆละหลังจากที่ท่านได้จากไปนะครับ ร่างกายของท่านเนี่ยก็ถูกส่งตัวจากปารีสกลับไปยังอังกฤษทันทีเพื่อจะทำพิธีอย่างเป็นทางการซึ่งพิธีนี้นะครับก็ก่อให้เกิดความโศกเศร้าแก่ปวงชนมากมายไม่ว่าจะทั้งชาวอังกฤษแล้วก็ชาวโลกที่ได้รักในตัวเจ้าหญิงนะครับเนื่องจากว่าพระองค์เนี่ยได้ทำคุณประโยชน์มากมายให้แก่ชาวโลกเลยแหละ แต่เรื่องราวนะครับมันก็ไม่ได้จบแค่นี้สิ มีหลายๆคนนะครับก็เชื่อว่าเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ใช่อุบัติเหตุธรรมดาแต่มันคือการจงใจฆาตกรรมแล้วหนึ่งในคนที่สั่งฆาตกรรมเนี่ยก็ไม่ใช่ใครอื่นไกลเลยนอกจากคนในราชวงศ์ครับซึ่งหนึ่งในคนที่เชื่อเรื่องนี้อย่างจริงจังแล้วก็จะพยายามเฟ้นหาความจริงมาตลอดนะครับก็คือคุณพ่อของโดดี้คู่รักใหม่ของเจ้าหญิงนั่นเอง โดยมันก็มีเรื่องแปลกๆที่เกิดขึ้นหลายเรื่องเลยนะครับอย่างเช่นในอุโมงค์ที่รถถูกชนนะครับมันมีกล้องอยู่ถึง14ตัวแต่ทว่ามันไม่มีกล้องตัวใดเลยครับที่สามารถจับภาพได้ตอนที่เกิดอุบัติเหตุบางตัวเนี่ยก็ใช้ไม่ได้บางตัวเนี่ยก็หันไปทางทิศทางอื่นเหมือนกับว่าจะมีใครจงใจมาแบบปัดกล้องทิ้งไว้ก่อนหน้านั้นนะครับ นอกจากนั้นนะครับก็ยังได้มีสำนักข่าวสำนักหนึ่งที่ได้ออกมารายงานตอนเกิดอุบัติเหตุว่าคนขับรถแล้วก็โดดี้เนี่ยได้ตายแต่ว่าเจ้าหญิงนะครับกลับได้รับบาดเจ็บเพียงแค่แขนหักกับหัวกระทบกระทั่งนิดหน่อยเท่านั้นเอง อ้าวถ้าได้รับบาดเจ็บนิดหน่อยแล้วทำไมต้องไปตายที่โรงพยาบาลด้วยล่ะมันจะมีประเด็นฆาตกรรมอะไรในระหว่างที่ส่งตัวเจ้าหญิงไปหรือเปล่าซึ่งประเด็นนี้ก็ต้องขอตัดออกไปก่อนนะครับเพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยนักข่าวที่เขาได้ออกมานะครับเขาก็บอกว่าตอนที่เขาได้ออกมาประกาศข่าวว่าเจ้าหญิงเป็นอะไรเล็กน้อยนั่นน่ะ ได้รับข้อมูลมาผิดพลาดครับเพราะว่าไอ้คนที่โทรมาบอกเขาเนี่ยบอกว่าเจ้าหญิงยังรอดเขาก็เลยไม่คิดว่าจะบาดเจ็บอะไรหนักหนาขนาดนี้ก็เลยรายงานไปแบบนั้นแต่แบบทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอทำไมไม่ไปเช็คข้อมูลให้ดีก่อนรายงานแต่นั่นเองนะครับก็ไม่ได้ทำให้หลายๆคนรวมถึงคุณพ่อของโดดี้เนี่ยได้เชื่อเลยเขาได้เชื่อว่าบอดี้การ์ดอีกคนหนึ่งที่รอดมาได้นะครับเป็นคนที่ร่วมมือกับราชวงศ์ในแผนการร้ายๆครั้งนี้ ซึ่งการที่บอดี้การ์ดคนนั้นรอดมาได้นะครับก็คือเขาได้คาดเข็มขัดนิรภัยครับซึ่งไอ้เรื่องเข็มขัดนิรภัยเนี่ยมันก็เป็นประเด็นนะเพราะว่าทุกคนในรถนะครับไม่ได้รัดเข็มขัดเลยยกเว้นบอดี้การ์ดคนนี้เนี่ยแหละซึ่งปกติแล้วเนี่ยเจ้าหญิงนะครับจะเป็นคนที่ชอบรัดเข็มขัดนิรภัยตลอดแล้วทำไมวันนั้นเนี่ยเธอถึงไม่รัดเข็มขัดล่ะก็มีการตรวจสอบออกมาพบภายหลังนะครับว่าเข็มขัดนิรภัยทางฝั่งของเจ้าหญิงนั้นเนี่ยมีการถูกทำให้ชำรุดจนขนาดใช้งานไม่ได้เลยก็เลยทำให้อุบัติเหตุวันนั้นนะครับได้พรากชีวิตของเจ้าหญิงไปจะเป็นไปได้ไหมว่าจะมีใครมาจงใจทำให้เข็มขัดของเธอเนี่ยเจ๊งในวันนั้นซึ่งเรื่องนี้เขาก็มีการออกมาเถียงกันนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเจ๊งมันอาจจะเจ๊งมาจากรถชนก็ได้จะเป็นไปได้ไหมว่าการที่องค์หญิงไม่ได้คาดเข็มขัดนิรภัยนี้เนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนั้นเธอกำลังท้องอยู่ซึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งในทฤษฎีนะครับที่คุณพ่อของฝ่ายชายเนี่ยเขาออกมาบอกว่ามันเป็นเหตุจูงใจของการฆ่าครับคือก่อนหน้านั้นนะครับมันมีข่าวลือว่าเจ้าหญิงกับแฟนใหม่เนี่ยกำลังจะมีลูกด้วยกันครับซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยก็หมายความว่าพ่อของฝ่ายชายนะครับก็จะได้เป็นพ่อบุญธรรมของเจ้าชายทั้งสองที่ได้เกิดกับฟ้าชายชาลส์ด้วยเรื่องนี้เนี่ยก็อาจจะทำให้ราชวงศ์รับไม่ได้ครับที่จะต้องมีพ่อบุญธรรมเนี่ยเป็นมุสลิมชาวอียิปต์แต่เรื่องนี้นะครับก็ต้องโดนโต้ตกไปโดยบอกว่าการที่คุณพ่อเขาพูดอะไรแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยมันเป็นการมโนเองล้วนๆเลยเพราะจากการตรวจสอบนะครับเขาไม่ได้บอกว่าเจ้าหญิงเนี่ยกำลังท้องแต่อย่างใดเลยแต่อันนี้ก็ไม่แน่นะครับว่ามันจะมีการปกปิดข่าวอะไรอย่างใดหรือเปล่าเพราะว่าในตอนนั้นเองนะครับร่างกายของเจ้าหญิงเนี่ยก็บาดเจ็บเกินกว่าจะทำการทดสอบอะไรละและถึงแม้จะมีการทดสอบนะครับมันจะมีใครมาทดสอบคนที่จะป่วยปางตายอยู่เขาก็ต้องมาช่วยชีวิตคนนั้นก่อนจริงไหมเรื่องนี้นี่ก็น่าคิดนะฮะ เอาจริงๆไอ้เรื่องการลอบสังหารของเจ้าหญิงนะครับก็ว่ากันว่าองค์ไดอาน่าเนี่ยท่านก็ได้แอบระแวงมาอยู่พักหนึ่งแล้วซึ่งเรื่องนี้นะครับก็มาจากหนังสือหนึ่งของข้ารับใช้เก่าขององค์เจ้าหญิงครับที่ได้ออกมาเปิดเผยภายหลังหลังจากการตายอีกนานหลายปีเลยว่าในช่วงเวลาก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุขึ้นมานะครับเจ้าหญิงเนี่ยก็ได้มอบโน้ตโน้ตหนึ่งซึ่งเป็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์เองเลยนี่แหละเขียนให้กับข้ารับใช้คนนี้ซึ่งในโน้ตนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องราวของอุบัติเหตุรถยนต์การตัดสายเบรกแล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยนะครับซึ่งว่ากันว่าการที่จะก่ออุบัติเหตุอะไรแบบนี้ขึ้นมาเพื่อจะปลงชีวิตเจ้าหญิงเนี่ยจะเป็นการเปิดทางให้ฟ้าชายชาลส์สามารถแต่งงานใหม่ได้นอกจากนั้นเองนะครับมันก็จะมีเรื่องของบอดี้การ์ดขององค์เจ้าหญิงที่ได้เสียชีวิตไปก่อนหน้านั้นเนี่ยซึ่งรถเขานะครับก็ได้ถูกตัดสายเบรกเช่นกันเรื่องนี้นะครับก็เป็นหนึ่งในคำบอกเล่าจากปากขององค์เจ้าหญิงเองแต่ทว่าถึงแม้ว่ามันจะเกิดเรื่องนี้ขึ้นมายังไงนะครับมันก็ไม่สามารถโยงเข้ามาได้กับการฆาตกรรมของคดีของเธอนะ อีกทฤษฎีหนึ่งนะครับก็บอกว่าไอ้พวกปาปารัสซีที่ตามถ่ายรูปเจ้าหญิงติดๆเนี่ยแหละเป็นหนึ่งในผู้คนที่ถูกส่งมาครับโดยหน่วยงานราชการลับของอังกฤษที่มีชื่อว่า MI6 ที่ได้ว่าจ้างพวกเขาเหล่านี้เนี่ยมาก่อให้เกิดเหตุการณ์ป่วงๆขึ้นครับคือมันมีคนเล่านะครับว่าในตอนที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นเนี่ยมันได้มีไฟแวบๆขึ้นครับแรงเท่ากับไฟสูงของรถยนต์เลยอยู่ในสถานที่ของที่เกิดเหตุหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีรถเฟียตอูโน่สีขาวครับแล่นเข้าไปในบริเวณที่เกิดเหตุด้วย จะเป็นไปได้หรือไม่ครับว่ามันคือแผนการที่องค์กร MI6 ของอังกฤษเนี่ยได้จัดฉากขึ้นมาให้คนเนี่ยแบบไปไล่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 ตามรถของเจ้าหญิงรถเจ้าหญิงจะได้ขับเร็วๆไงหลังจากนั้นก็ยิงไฟปิ้วเข้าไปให้แบบแสบตาคนขับครับพอขับไม่สะดวกเสร็จก็เอารถเฟียตอูโน่เนี่ยเข้าไปสอยทำให้รถของเจ้าหญิงเนี่ยแล่นไปแล้วก็พุ่งไปจุมพิตเข้ากับเสาคอนกรีตถึงแม้ว่าเรื่องทฤษฎีนี้นะครับมันจะดูเป็นจริงเป็นจังสมเหตุสมผลมากเลยนะแต่ปัญหาหนึ่งก็คือเขายังไม่มีใครสามารถหาหลักฐานของซากรถเฟียตอูโน่ในอุโมงค์ได้เลยนะครับซึ่งสิ่งที่พอจะมีเกี่ยวกับเรื่องรถคันนี้เนี่ยก็คงจะเป็นเพียงแค่คำบอกเล่าจากคนบางคนครับที่เขาได้บอกว่าเห็นรถสีขาวนะวิ่งออกมาจากอุโมงค์ประมาณช่วงเวลาที่เกิดเหตุพอดีเลยส่วนไอ้เรื่องราวที่ปาปารัสซี่ได้รับการบัญชาการให้แบบไล่ตามถ่ายรูปอะไรจนคนขับต้องเร่งนะเนี่ยมันก็ไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับเพราะถ้าเขาจะแบบเปตังจ้างปาปารัสซี่อะไรเยอะขนาดนี้เนี่ยขนหน้าแข้งขององค์กร MI6 เนี่ยมันคงจะหมดกันพอดีเลยซึ่งเอาจริงๆถ้าเขาไปกว้านจ้างปาปารัสซี่มาเยอะขนาดนี้นะครับจนถึงทุกวันนี้เนี่ยมันก็น่าจะมีปาปารัสซี่บางคนที่แบบออกมาหลุดปากอะไรถึงเหตุการณ์นี้มั่งนะซึ่งจนถึงทุกวันนี้แล้วเนี่ยมันก็ยังไม่มีครับก็เลยทำให้ทฤษฎีนี้เนี่ยดูตกไปแต่ว่าพ่อของโดดี้นะครับเขาก็ยังไม่เชื่อฮะก็ไปตามหารถเฟียตอูโน่คันสีขาวคันนี้นี่แหละจนกระทั่งไปเจอฮะแล้วมันก็เป็นรถคันหนึ่งของหนึ่งในสมาชิก MI6 เสียด้วยซึ่งเขาบอกว่าชายคนนี้นะครับมีชื่อว่าชองพอลเจมส์อันเดอร์สันชายคนนี้เนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในคนที่เขาได้รับหน้าที่มาให้สะกดตามเจ้าหญิงไดอาน่ากับโดดี้จริงๆนะครับแต่พอตำรวจไปสำรวจรูปพรรณสันฐานของรถเขาแล้วเนี่ยโปลิสก็บอกว่ามันไม่น่าจะใช่รถคันเดียวกับคันที่เขาได้กล่าวพูดถึงมานะ แต่ถ้าว่าการจะไปหาความจริงจากชายผู้นี้ต่อไปนะครับมันก็คงจะเป็นเรื่องยากแล้วแหละเพราะว่า3ปีหลังจากที่องค์เจ้าหญิงได้สิ้นพระชนม์ไปนะครับบักแอนเดอร์สันผู้นี้เนี่ยก็ได้ถูกพบกลายเป็นศพฮะซึ่งศพของฮีแกเนี่ยก็อยู่ในรถในสภาพที่แบบหัวไม่ติดอยู่กับร่างฮะแต่ตำรวจนะครับก็ได้บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเพียงแค่การฆ่าตัวตายฮะแต่จะเป็นการฆ่าตัวตายแบบที่สยองเหลือเกินนะแต่นั่นเองครับก็ไม่ได้ทำให้คุณพ่อของฝ่ายโดดี้เนี่ยอยากจะเชื่อเลยเขานะครับก็ได้พยายามขุดคุยเปิดโปงเรื่องราวนี้อยู่ตลอดครับแล้วก็เชื่อว่าลูกชายของเขากับเจ้าหญิงไดอาน่านี้เนี่ยต้องได้ถูกการฆาตกรรมจากคนบางกลุ่มอย่างแน่นอนจนถึงขนาดเขาได้ทุ่มทุนลงทุนให้สร้างหนังสารคดีที่ชื่อว่า Unlawful Killing ขึ้นมาซึ่งเนื้อความในหนังนะครับมันก็จะเป็นเกี่ยวกับคดีการเสียชีวิตของเจ้าหญิงไดอาน่าอะไรเนี่ยแหละและแน่นอนครับด้วยความที่ว่าหนังสารคดีนี้เนี่ยมันดันไปเกี่ยวข้องอะไรกับความเสียหายของราชวงศ์เขามันก็เลยได้ถูกแบนไปนั่นเองซึ่งจากหลักฐานทั้งหมดทั้งมวลที่แอดได้เล่าไปเนี่ยเพื่อนๆคิดยังไงฮะคิดว่ามันเป็นอุบัติเหตุหรือว่าเป็นคดีการฆาตกรรมก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้ที่ด้านล่างนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย